สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอคำศัพท์สิบคำรอบโรงเรียนถ้าพร้อมแล้วไปกัน คำที่หนึ่งคำว่า car แปลว่ารถยนต์ โอเค ที่สองคำว่า tree แปลว่าต้นไม้ คำที่สามคำว่า leaf แปลว่า ใบไม้ คำที่สี่คำว่า sink แปลว่า อ่างล้างมือ ที่ห้าคำว่า net แปลว่าตะข่าย ที่หกคำว่า branch แปลว่าพุ่มไม้ <laughs> คำที่เจ็ดคำว่า bin แปลว่าถังขยะแปดคำว่า dog คำที่เก้าคำว่า rock แปลว่าก้อนหินสิบคำว่า water station แปลว่าก๊อกน้ำ